ศีรษะไปเลยครับ มีนาทีแรกนะครับ ก็ฮือฮาแล้วครับ บุกตะลุยเข้าไป โดนศอกสวนครับสิทธิศักดิ์สวนด้วยศอก ลูกนี้ครับเนี่ยจะเตะ ข้ามหัวไปเลยครับ ต่อยไม่ถึงครับคล่อม จิ้มไปดีครับ
ศักดิ์ครับขอคุยด้วยนิดนึง
ครับ
5 4 3 2นะครับ ไฟต์นี้นี่รู้ตัวกี่วันครับเนี่ย
เมื่อวาน
เมื่อวานนี้
ครับ
ใครโทรมาบอกก่อน
โน
ใครโทรมา
คุณหนุ่มบอกให้มาต่อยเลย
อ๋อแล้วมีรายการอยู่แล้วหรือไง
ยังครับซ้อมรอรายการอยู่
ซ้อมรออยู่แล้วซ้อมมากี่วันกี่เดือนเนี่ย
ครับ ประมาณ2 อาทิตย์3 อาทิตย์
อ๋อแล้วรู้ตัวว่าต่อยกับสิทธิศักดิ์เนี่ยเมื่อคืนเรารู้สึกยังไงนอนหลับไหม
ก็หลับนิดหน่อย
หลับนิดหน่อย
หลับไม่หน่อยแสดงว่าหลับไม่เยอะเนี่ย
ครับ
หลับไม่เยอะแต่วันนี้นี่สู้ได้แบบโอ้โหดีเลยดีเลยมีอะไรจะบอกกับแฟนมวยหน่อยไหมครับ
ก็ขอโทษครับทำดีที่สุดแล้ว
โอ้แต่ว่าก็ต่อยได้ขนาดนี้นี่ก็สุดยอดแล้วนะ
ครับ
มีอะไรจะคุยถึงใครเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ขอบคุณโกหนุ่มครับที่ให้โอกาสผมและก็ทุกคนที่อยู่ข้างหลังครับขอบคุณมากครับ
โอ้ตอนนี้นี่คนน่าจะรู้จักเยอะแล้วแหละ
ครับ
ก็เดี๋ยวรอติดตามไฟต์ต่อไป
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ถามอีกนิดนึงพี่ถามไอ้ไฟ
ขอบคุณครับ
ที่เราล่าสุดที่เราชกมานี่ ข้างหลังที่เราชกมานี่ห่างนานยัง
ก็ต่อยที่ใต้ครับ
นานยังกี่เดือน
ก็ประมาณ2 เดือนครับผม
ประมาณ2 เดือนนะ ก็ถือว่ามีการเคลื่อนไหวตลอดนะ
ครับ